สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวปุชรัตน์ อัครพันธ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อ malihom ค่ะ ปัจจุบันอยู่ม ห้า โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรีค่ะ อยู่แผนการเรียนวิทยาศาสตร์สุขภาพค่ะ ก็เหตุผลที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรม We Mahidol Campus Tour ในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าหนูเนี่ยมีความฝันที่อยากจะเป็นหมอ ถ้าเกิดว่าพูดแบบเจาะจงเลยก็คืออยากเป็นหมอกุมารค่ะ อยากเป็นหมอเด็ก เพราะรู้สึกว่าตัวเอง happy กับการที่ได้เล่นกับเด็กเล็กๆ ได้อยู่กับเด็กเล็กๆค่ะ ซึ่งมหาวิทยาลัยที่หนูอยากจะเข้าที่สุดเนี่ยก็คือมหาวิทยาลัยมหิดล เป็นคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะ ซึ่งกิจกรรม We Mahidol Campus Tour ในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการทัวร์ของเอ่อคณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีเนาะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสังกัดของมหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยที่หนูอยากเข้า หนูรู้สึกว่าการที่หนูได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้เนี่ยจะเป็นการที่หนูได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจ ได้รับแรงผลักดันที่ดีมากๆ แล้วก็แรงผลักดันนี้เนี่ยหนูจะนำมาเพื่อพัฒนาตัวเอง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเอง เป็นแรงฮึดให้ตัวเองแบบว่าสอบติดในวันหนึ่งค่ะ จึงสนใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ หวังว่าหนูจะได้เป็นผู้โชคดีแล้วก็หวังว่ากรรมการจะเอ็นดูหนูนะคะ สวัสดีค่ะ